เราจะทำงานร่วมกันด้วยความตั้งใจนะครับและแน่นอนครับทาง BAM เองก็จะเลือกเราเป็นเจ้าเดียวที่จะทำงานร่วมกันในเช่นกันครับว่าเราเองกับ partner ของเรานะฮะ Everrise ที่ทำกับเรานะครับจะตั้งใจทำบ้านมือสองซึ่งเป็น channel ใหม่ซึ่งเราคิดว่าน่าจะตอบโจทย์น่าจะสร้างเรียกว่ากำไรให้กับบริษัทเราได้เป็นอย่างดีเช่นกันนะครับ
สิ่งแรกที่เราทำคือต้องดีต่อประเทศชาตินะคะ การที่เรา ทำให้สินทรัพย์ด้อยคุณภาพหมุนกลับไปอยู่ในตลาดได้เร็วที่สุดนะคะ ก็เหมือนเป็นการ save ช่วยลด ภาระหนี้ครัวเรือนดีต่อผู้ถือหุ้น เพราะเราอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ยังไงก็ตามทีผู้ถือหุ้นย่อมหวังที่จะเห็นความยั่งยืนการเติบโตของกำไร นะคะ ดีต่อ
Partner ที่สามารถจะขับเคลื่อนไปได้ ในจักรวาลของ BAM ตอนนี้เนี่ยเรามีทรัพย์อยู่กว่า 28,000 ชิ้นนะครับ ซึ่งเป็นมูลค่ามากกว่า 80,000 ล้าน ใน 28,000 ชิ้นเนี่ยเราสามารถที่จะระบายได้เองเนี่ยปีละประมาณ 1,000 ชิ้นเศษๆก็แปลว่ากว่าจะระบายหมดเนี่ยต้องใช้เวลา 28 ปี แต่ถ้าเรามี partner นะครับ วันนี้พวกเราเจอกับสิ่งที่เราเรียกว่า new normal นะครับ new normal ก็คือยอดขายบ้านมือหนึ่งเนี่ย 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมี สิ่งที่เราเรียกว่า declining rate นะครับ 3-5% บ้านมือหนึ่งระบายออกยาก inventory บ้านมือหนึ่งล้นตลาดนะอีกตัวหนึ่งก็คือ สัดส่วนของการระบายของบ้านมือสองตอนนี้เนี่ยในบ้าน100ชิ้นเนี่ยเป็นบ้านมือสองกว่า58ชิ้นก็แสดงว่าบ้านมือสองเนี่ยชนะบ้านมือหนึ่งไปแล้วนะครับ ในมุมนี้เป็นมุมที่ถ้าเราได้ต่อได้แล้วเราก็คิดว่า ออนซิรินกรุ๊ปเนี่ยคือเจ้าสาวคนนั้นในภาคเหนือนะครับ
ซึ่งเรามีความเข้าใจในทำเลและ demand ด้านที่อยู่อาศัยอย่างลึกซึ้ง พร้อมร่วมกับบริษัท เอเวอร์ไรส์ เรียลเอสเตท จำกัด ในฐานะ partner หลักในด้านการ renovate และการขายอย่างครบวงจรนะครับ โดยในช่วงแรกครับเราจะเริ่มลงทุนและพัฒนา ทรัพย์รวมทั้งหมดเนี่ย10 ยูนิตนะครับโดยที่จะแบ่งเป็นบ้านเดี่ยว6 ยูนิตและก็เป็นอาคารชุดทั้งหมด4 ยูนิต และในระดับราคาที่หลากหลายตั้งแต่2 ถึง 20 ล้านบาทนะครับ และใช้เวลาในการ renovate เนี่ยประมาณ 3-6 เดือนนะครับต่อโครงการ นอกจากนี้ครับ เราได้วางกลยุทธ์ในการขยายฐานลูกค้าอย่างชัดเจน โดยมุ่งเป้าที่ชาวต่างชาติถึง
อืม อืมได้
70% และชาวไทย 30% ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายที่มีกำลังซื้อสูง และมีความต้องการที่อยู่อาศัยคุณภาพในจังหวัดเชียงใหม่ ครับสำหรับการร่วมมือในครั้งนี้ครับ จึงเป็นเครื่องยืนยันศักยภาพที่ครบวงจร โดยความแข็งแกร่งทางด้านสินทรัพย์ของทาง BAM และก็ศักยภาพทางด้านพัฒนาอสังหาริมทรัพย์และการสร้างมูลค่าเพิ่มของบริษัทออนซิริน ประกอบกับความเชี่ยวชาญในการ renovate อย่างมีเอกลักษณ์ของบริษัทเอเวอร์ไรส์
จริงๆใน MOU นะครับเราจะทำเป็น
ครับผมมั่น
phasing นะครับ phasing แรกเนี่ยก็คิดว่าเรา ลองดูศักยภาพของทรัพย์10ชิ้นแรกก่อนแล้วก็คิดว่าในอนาคตก็จะเติบโตจาก10ชิ้นนี้ในส่วนที่เป็น สำนักงานของเราเองทั้ง2สาขารวมถึงจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยอีก5สาขาเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ระบายทรัพย์ของเขาไปเราเปิดโอกาสให้ partner เราได้มาเลือกของที่คิดว่ามีศักยภาพแล้วสามารถที่จะเอาไปสร้างมูลค่าเพิ่มแล้วก็ส่งขายไปยังลูกค้าปลายทางได้อันนี้เราก็จะเป็นคล้ายๆกับการทำ MOU ที่เป็น Exclusive กับทางด้านผู้เล่นใน ภาคเหนือตอนบนก็มีไม่กี่คนการที่เราแต่งงานกับทางออนซิรินก็คิดว่าน่าจะเป็นเจ้าสาวที่เหมาะสมที่สุดแต่ในขณะเดียวกันการที่รับตัว NPA ไปเนี่ยผมคิดว่ามันเป็น sandbox ที่ให้ทางออนซิรินได้ทดลองตลาดก่อนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจาก 10 เนี่ยผมมีความเชื่อมั่นว่ามันจะเติบโตอย่าง multiplier ก็หมายถึงว่า 10 มันไม่ได้กลายเป็น 20 10 มันอาจจะกระโดดไป 30 ไปเป็น 70 ไปเป็น 100 ในระยะเวลาอันสั้นครับ
หนึ่งสองสาม ครับผม